ตอนนี้ถึงเวลาเหมาะสมที่จะแกล้งนะทุกคนมาหาเอ้ยเหมาะสมอะไรที่จะแกล้งคือว่าจะมาแกล้งคนในเฟรมกันว่า เราจะออกจากเฟรมค่ะทุกคน มาดูกันว่าพวกเขาจะเป็นไงกันพวกบอกมันบอกดีใจที่ออก ใช่ใช่ไหมกูรู้ดีนะพวกมึงนี่ หนึ่งนะ เรามี อะไรจะบอก นะ วันนี้พวกเขาก็แทบจะไม่อ่านกันหรอกถามจริง อ่านแล้วก็ไม่ตอบกันเท่านั้นแหละ อ่านแล้วแทบจะไม่เคย อ่านแล้วแทบจะไม่เคยตอบเลยพี่เฮ้ยขอโทษครับ แป๊บนึงนะครับ เขาถามว่าทำไม อะ เขาถามว่าทำไมอะ เขาถามทำไมใช่ไหมใช่ไหม กูจะโดนด่าวันนี้ชิบหาย ขอโทษครับ กูโดนด่าไอ้เหี้ย มีอะไรจะบอกอีก กูเป็นทีมที่แบบโคตรกวนตีนเลยแม่นแม่นบอ เอการูปเอกาฉันไปเลยแก อันนึงนะ ขอบันทึกรูปไว้ก่อนเราจะยังไม่พิมพ์เราจะไม่พิมพ์นะยังไม่บอกนะ โคตรแสบ ไอ เดี๋ยวมาตัดมุกผมอย่างนี้ไม่ได้ มีคนตัดมุกผมมาทุกคน เอ๊ะไหนนี่ ไหนนี่ เจอ เจอ เข้าสายก็มา เสียไปละ เสียไปละ โคตรเสียบ โคตรเสียบ ใจเย็นนะ อ้าวทำคลิปลง YouTube นะ <laughs> มาทำคลิปลง YouTube นะ ทำคลิปลง YouTube นะ โคตรแสบอะ จอยยังไงโคตรแสบเลยอะ เฮ้ยเราไม่ได้เก่ง แค่หยอกเล่นเฉยๆปะ แค่นี้ทุกคนบาย คลิปนี้ก็ได้แล้วบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กดไลค์กดแชร์กระดิ่งติ่งหูด้วยทุกคนบายค่ะ